รีวิวโรงแรมติดรถไฟฟ้าราคาประหยัดถูกดีสะอาด นี่คือโรงแรม Hoppin ธนบุรี อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าธนบุรีติดแค่ไหนเหรอ ก็แค่ก้าวออกจากประตูโรงแรมก็ขึ้นรถไฟฟ้าได้เลย และจากสถานีนี้นั่งไปต่ออีกสถานีเดียวก็ลงที่ไอคอนสยามถึงเลย ดูเห็นไหมสะอาดมาก Hoppin ในกรุงเทพก็มีหลายที่นะ ตามต่างจังหวัดหรือเมืองใหญ่ๆ เมืองท่องเที่ยวก็มี และทุกที่จะมาตรฐานเดียวกันหมดเลยคือแบบของห้อง จะเป็นแบบเดียวกัน เวลาที่จอง Hoppin ไม่ต้องลุ้นว่าห้องจะตรงปกไหมสะอาดไหมดีไหม คือห้องส่วนมากจะตกแต่งแบบเดียวกันแบบนี้เลย บรรยากาศถ่ายจากหน้าต่างห้องตอนเช้า อาหารเช้าไม่มีนะ มีแต่เครื่องดื่มร้อนให้กินฟรี
มีให้เลือกหลายอย่างเลยดู กาแฟดำ คาปูชิโน่ โกโก้ แต่โกโก้ที่นี่อร่อยมากบอกได้เลย แล้วก็มอคค่าด้วย โอ้ ระหว่างแก้วให้ตรงนะ อ่ะ แล้วก็กด เดี๋ยวมันหยุดเอง
ที่นี่ไม่มีห้องอาหารนะ แต่มีอาหารแช่แข็งไว้บริการ เมื่อปีที่แล้วป้าแอนเคยไปพักที่ Hoppin กาญจนบุรีจำไม่ผิดนะว่าจ่ายค่าห้องไปประมาณ แปดร้อย Hoppin ธนบุรีนี้ก็ เก้าร้อยห้าสิบ เรามาพักแล้วชอบนะ ถ้ามีโอกาสก็จะมาอีก